ในป่าใหญ่ทางภาคเหนือของไทย มีตำนานเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนว่า มีเสือสมิงอาศัยอยู่ เสือที่แท้จริงคือวิญญาณคนตายที่กลับมาล่าเหยื่อในร่างสัตว์ร้าย คืนหนึ่งในฤดูฝน กลุ่มพรานสามคน ลุงคำ พรานเดช และหนุ่มน้อยชื่อบอย ตัดสินใจเข้าป่าลึกเพื่อล่าสัตว์ไปขาย แม้จะมีคำเตือนจากชาวบ้านว่าช่วงนี้มีเสือสมิงอาละวาด แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อ พรานเดช <laughs> เรื่องเสือสมิงน่ะเหรอลุงคำ ก็แค่เรื่องหลอกเด็ก ลุงคำ เอ็งอย่าพูดเล่น ข้าเคยสูญเพื่อนรักเพราะมันมาแล้ว คืนนั้นพวกเขาก่อกองไฟกลางป่า เสียงฝนซาเหลือเพียงเสียงแมลงร้อง แต่แล้วเสียงกิ่งไม้หักก็ดังมาจากความมืด บอย ลุง ได้ยินไหม ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อ เงาดำมหึมาก็เคลื่อนวูบผ่านสายตา ตามมาด้วยเสียงคำรามต่ำๆที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว จากเงามืดปรากฏชายร่างสูง ดวงตาแดงวาว ปากมีเลือดเปรอะเปื้อน เขายิ้มให้ แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ลุงคำ ถอยไป นั่นไม่ใช่คนแล้ว เสียงคำรามผสมเสียงมนุษย์ร้องโหยหวน ร่างชายคนนั้นค่อยๆยืดแขน ขนดำงอกขึ้นทั่วร่าง ก่อนกลายเป็นเสือสมิงตัวใหญ่ ดวงตาจ้องมาที่พวกเขาอย่างกระหาย บอยวิ่งหนีสุดแรง พรานเดชยกปืนยิง แต่กระสุนเหมือนทำได้เพียงหยุดมันชั่วครู่ เสือสมิงพุ่งเข้าฟาดพรานเดชจนล้ม เลือดนองพื้น ลุงคำไม่หนี เขาคว้ามีดหมอจากเอว กระซิบบทคาถาเก่าแก่ ก่อนพุ่งแทงตรงกลางอกของเสือสมิง เสียงร้องโหยหวนสะท้อนก้องทั่วป่า ร่างเสือค่อยๆหดกลับเป็นคน คือพรานเก่าในหมู่บ้านที่หายตัวตนไปหลายปีก่อน ดวงตาไร้แวว เหมือนปลดปล่อยจากคำสาป ลุงคำ หอบเหนื่อย จำไว้นะไอ้หนู ป่ามีสิ่งที่เราไม่ควรล่า เสียงลมกลางคืนพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เงาเสือวูบผ่านสายตาบอย ก่อนที่ความมืดจะกลืนทุกสิ่ง